กี่วันคิดถึงเฮียแน่เลยคิดถึงมากแค่นั้นก็ปล่อยให้คิดถึงบ้างก็คิดถึงอยู่ทุกวันน่ะจริงนะแต่ไม่อยู่เกาะสุดสี่วันนี้ก็คิดถึงปกติหรือว่าคิดถึงมากกว่าเดิมก็ถ้าไปเฮียไปอยู่ก็จะยิ่งคิดถึงมากกว่าเดิมเพราะไม่ได้เจอก็นั่นแหละอดทนบ้างกลับมาได้กลับมาจะได้แบบว่าคิดถึงมากๆพอความคิดถึงมากมากครอบงำก็จะเข้ามากอดบ้างอุ้ยทันในตอนนี้เลยไหมแรงมาก อันนี้คิดถึงจริงนะรู้เลยคิดถึงคิดถึงอะไรทำเป็นพูดหลอกให้คนแก่ตายใจสู้ๆนะครับสู้ๆแับกูแพ้เขาทุกทีเลยว่ะรู้ชิ่นชื่อตัวคุณเลยอ้าวไม่ใช่ปวดเฉยๆถ้าเจอน้องจะทำอะไรถ้าเจอน้องเหรอผมจะเข้าไปก่อนจากข้างหลังนะแต่อย่าบอกให้น้องเห็นก่อนนะครับผมว่า นั่นคือผมผมจะกาะจากข้างหลังแล้วผมก็จะหลบหน้าว่าเอ๊ะใครอย่างเงี้ยจะดูรีแอคน้องว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับผมทำตัวไม่โฉบไม่ได้เจอกันมาแค่เดือนเต่นเต้นอยากรู้ว่าเฮียจะทำจะทักว่าอะไรอ๋อตอนนี้เฮีย่ายอยู่เฮีย่ายอ้าวเฮียเข้าซีนอยู่เหรอ่นี้ก็เจอไม่ได้สินอกจากไปอยู่หลังคอลาก็เจอได้ก็ได้เชิญมาทางนี้นะครับ นั่นเดียวใช่ไหมพ่อมาแลาอะไรดังอะไรมาอะไรทีก็อย่างนี้กขดตั้ดทุกตั้ก่อนเลหอมแ้มหอมแ้มหอมแ้มอันไหนใครผมจะกอจากข้างหลังเอาอีรอบทำเป็นเห็นดนอะไรอย่เงี้ย ยไอคนันไนน่ะเป็นไงบ้านถ่ายมาตัวเป็นเอก้ามีคนเอมเป็นเตขอบตาไม่ไหเอมึงเสียงเป็นอะไรอืออันนี้คือชุดเกืือหรอไม่รู้ไม่บอก